New World Order.
พามาแวะนะครับ ค่ายรามสูร เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับผมว่า HAARP เมืองไทยเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง มีแต่คนถามนะฮะว่าประเทศไทยมี HAARP ไหม ประเทศเราโดนตั้ง HAARP มา หกสิบ กว่าปีแล้วนะครับผม ตั้งแต่ยุคสงครามเย็นนะฮะ จี ไอ นะ นี่นะครับผม อ้างว่าเป็นสถานีเรดาร์นะฮะ แล้วก็ส่งสัญญาณวิทยุนะครับ แต่ดูเสานะ เสาแบบนี้ ตั้งเป็นวงกลมนะครับผม มีทั้งหมด สี่สิบแปด เสาด้วยกัน นี่ฮะ นี่ อันนี้เนี่ยเป็นแค่ชั้นนอกนะครับผม ที่จริงแล้วเนี่ยจะมีชั้นในอีกชั้นหนึ่งนะ ถ้าใครดูในวิดีโอนี้นะครับผมจะสังเกตได้ว่ามันจะมีเหลือแต่ตอม่อนะฮะ อยู่ด้านในนะครับผม เป็นเสาวงกลมสองชั้นนะฮะ นี่แบบนี้ อ่า เห็นรูๆตรงเสาไหมครับ บางคนถามว่าเครื่องส่งสัญญาณอะไรต่างๆเนี่ยยังอยู่ไหม ไม่อยู่แล้วนะฮะ โดนถอดไปหมดแล้วนะครับผม โดนถอดไปหมดละ อเมริกาเขามาตั้งนะครับผม เวลาเขากลับเขาก็ถอดกลับไปด้วยนะฮะ นี่ วนยาวอย่างนี้เลยเห็นไหมฮะ นี่แหละครับ หน้าตาของ HAARP เมืองไทยนะฮะ วันนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับผม แต่ว่าวันที่มาตั้งเนี่ยใช้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่นะฮะ อ่า เห็นไหม ด้านในจะมีรถถังนะครับผม จอดอยู่นะฮะ ตอนนี้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วนะฮะ อ่า แล้วก็ตรงนี้ครับ ไฮไลท์นะฮะ ตรงกลางตรงนี้นี่สมัยก่อนนะครับผมจะเป็นศูนย์บัญชาการนะฮะ เป็นเสาๆเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็มาเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วนะฮะ ก็เลยทำเป็นโดมกลมๆขึ้นมานะฮะ ถ้าถ่ายจากด้านบนนี่จะอยู่ตรงกลางวงเลยนะฮะ นี่ รามาศูนย์ station นะครับผม นี่ตอม่อพวกนี้ฮะ เคยตั้งเสาหมดนะฮะ ด้านใน นี่ครับ ตอนนี้เป็นพิพิธภัณฑ์แล้วนะฮะ เปิดโชว์กันได้ จี ไอ มาตั้งฐานตั้งแต่ สองห้าศูนย์เจ็ด นะครับผม ถ้านับถึงวันนี้ก็ เจ็ดสิบ ปี อ่ะ หกสิบ ปีสิ ตอนนี้ หกสิบเจ็ด นะฮะ นี่เห็นไหมตอหม้อด้านในเนี่ยครับ เนี่ยเหลือแต่ตอหม้ออย่างเงี้ยฮะ ตอนก่อนเคยตั้งเสาหมดเลยนะฮะ เป็นเสาเปลือยนะครับผม เดี๋ยวจะลองขึ้นภาพให้ดูนะฮะ นี่เป็นเสาเปลือยแบบนี้เลย นี่ด้านในนะครับผม ด้านนอกนะฮะ ที่บอกว่าเป็นเสาอ้างว่าเป็นเสาเรดาร์เนี่ยมีอยู่ สี่สิบแปด ต้นนะครับผม ต้นที่หนึ่งอยู่ขวามือนะฮะ แล้วก็ต้นสุดท้ายอยู่ซ้ายมือนะครับผม เป็นไง หนึ่งกับ สี่สิบแปด นะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะฮะ นี่เลขหนึ่งกับเลข สี่สิบแปด นี่ อ่า นะครับผม เห็นคนอื่นเขาพาทัวร์ที่นู่นที่นี่นะฮะ ก็เลยพามาทัวร์ ในไทยบ้างนะครับผมว่า มันอยู่ที่ปลายจมูกแค่นี้เองนะฮะ สำหรับใครที่ถามนะครับผมในเพจเข้ามาว่าในประเทศไทยมี HAARP ไหมนะครับผม เคยมีนะฮะ เคยมี แต่วันนี้ไม่มีแล้วนะครับ อ่า เห็นไหมฮะ รูตรงนี้ นี่ อ่า ไปข้างแถวหน้าครับ โอเค พอ เนี่ยนะฮะ เขาถอดข้างในออกไปหมดแล้วนะครับผม มันจะเหลือแต่ช่องว่างๆแบบนี้นะฮะ เหลือไว้แต่เปลือกเรียกง่ายๆนะครับผมว่าลอกคราบเรียบร้อยแล้วนะครับผมทิ้งเปลือกไว้ด้านในไม่มีอะไรเหลือนะครับผม อ่า เดี๋ยวซูมไปให้ดูนิดนึงครับ นี่เห็นไหมฮะ ตอหม้อตรงนี้ เคยเป็นเสาวงในนะครับผม เป็นเสาวงในตอนนี้เหลือแต่ตอหม้อนะฮะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราลองถามทหารนะครับผมก็จะบอกพูดขำๆว่าเอาไป ชั่งกิโลนะครับผมขายหมดแล้วนะฮะ <laughs> แต่นวัตกรรมขนาดนี้นะครับผมเวลาอเมริกาเขามาตั้ง เวลาเขากลับบ้านเขาก็เอากลับไปด้วยละครับ อ่า นี่แหละฮะ บรรยากาศนะครับผม อ่า นี่นะฮะ มันโดนตั้งมาตั้งแต่ สองห้าศูนย์เจ็ด นะครับผม ปีนี้ สองห้าหกเจ็ด นะฮะ มันตั้งตรงนี้มา หกสิบ กว่าปีแล้วนะครับ อืม แต่ว่าเขาเอากลับไปนานแล้วแหละ อ่าฮะ แต่ประเทศเรานี่ล้ำนะฮะ ใช้ HAARP มา หกสิบ กว่าปีนะฮะ อ่า อันนี้ต้องพูดด้วยไหมครับว่าโปรดใช้ทฤษฎีสมคบคิดในการเสพนะฮะ เดี๋ยวจะดราม่ากันอีกนะครับผม เดี๋ยวเขาก็จะบอกว่าเขามาตั้งเรดาร์ เขามาตั้งเสาวิทยุนะฮะ โอเคครับ เสาวิทยุกลมๆนะ นะฮะ ตั้งเป็นวงกลมนะครับผม สองชั้นนะฮะ ด้านในมีวงกลมอีกชั้นหนึ่งนะฮะ อ่า โอเคครับ มาวนรอบหนึ่งแล้ว งั้นขอจบวิดีโอเท่านี้ครับผม อ่ะ ดูบรรยากาศสุดท้ายฮะ วืด
ชอบคลิปแบบนี้ฝากกด Like กด Share กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ใครอยากรู้ว่า New World Order คืออะไร ในหนังสือเล่มนี้มีคำตอบครับผม แล้วคุณจะมองโลกใบนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สนใจสั่งซื้อดูที่ description ด้านล่างได้เลยครับผม